สวัสดีครับผมอยู่กับผมอู่ช่างไอซ์ MODIFY รถดั้มแต่ง กับ YouTube อู่ช่างไอซ์ MODIFY รถดั้มแต่งครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคันนี้กัน MITSUBISHI FUSO3 ใบปัดฉบับแต่งเรียบๆง่ายๆสไตล์ผมนี่แหละ เนาะ คันนี้ทำอะไรไปบ้าง ไปชมกัน จุดแรกครับที่ทำก็จะเป็นเบาะกับภายในหัวเก๋ง เห็นไหมเอ่ย ในข้างในเห็นปะ มันดำนิดนึงทำหัวนะหัวเก๋งเอา ทำตอนนี้ผมทำแล้ว4 คันครับสีแดงทั้งหมดเลย เนาะ ภาพมันเบลอขออภัยเนาะเพราะว่าภาพมันไม่ซูม เห็นไหมดำๆนั่นแหละดำๆนั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นกันชน อันนี้ผมเก็บสีมาเนี่ยเก็บสีกันชนมา เก็บสีให้มันเงาตลอด แหมกระทานเรากูเงาวับเลย เงาจริง เนาะ ส่วนสีแถบก็ทำเอาครับง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เนาะ ครับ ส่วนนี้ท่อจะเป็นนี่ท่อเขาอยู่นี่ท่อรถนี่ อันนี้ก็จะเป็นแต่ลมแบบบ้านๆครับทำเอง แต่ลมโมเดลก็มา ท่อรถแต่งก็มี นี่ครับผม เดินโรงงานทุกชิ้นครับยกเว้นสีดำ เฉพาะชุดสีนะสีดำ สีดำกระบะดำซุ้มล้อดำแดงกันชน ท่อแต่ลมทำเองครับบางฝุ่นก็ทำเอง ล้อหลังก็เดิมๆเขาธรรมดา คันนี้ก็เก็บสี ไปได้บางส่วนนะครับนี่ เก็บสีมาได้ระดับหนึ่งแล้ว กระบะก็สีแดงเดิมครับแดงเดิมโรงงานเลย ต่อไปไปดูท้ายรถนะครับผม นี่ครับท้ายรถผมก็จะประมาณนี้เนาะ เดิมๆครับรถเดิมๆโรงงานเลย ช่วงล่างเดิมทุกอย่างครับเดิมโรงงานทุกชิ้นครับ อันนี้ครับอันนี้ผมเพิ่งทำติดบังฝุ่นมาครับ ถอดบังฝุ่นแล้วก็ไปทำสี เอาไปเช็ดนั่นแหละแล้วก็ขัดเงา น้องทำสีนั่นแหละ ต่อไปก็ฝั่งซ้ายนะผมฝั่งซ้ายกันบ้าง นี่ครับตามนี้เลยสีดำ ชุดสีดำทำเองครับแต่สีแดงเดิมโรงงาน อันนี้หัวกิ่งนี่ครับนี่ เห็นไหม นี่ต้องมองตรงนี้เห็นไหมนะเห็นไหม นั่นนะครับคือชุดนั่นคือแผ่นหัวกิ่งเขา ดำๆนั่นแหละครับคือ ถ้าเป็นรถก็คือเป็นเพดานเป็นฝ้าเพดานรถ กระจกโจขาอ่อนก็ทำสีเอาครับไม่ให้นั่นทำสีเอา ซุ้มล้อสีแดงทำเองหมดครับผม ถังน้ำมันก็เคลือบสีครับ ผมเน้นผมทำแบบพอเล่นได้นะแต่ลมเนี่ย พอเอาไว้โชว์ได้อะไรได้ สีมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมขี้เกียจทำขี้เกียจหุ้ม นี่ครับ ท่อรถผมนี่จะอุ้ยมดเดินผ่าน <laughs> ท่อรถผมจะเป็นแบบยิงไปในหัวกิ่งเลย เนาะ เดี๋ยวนะไม่ดูเดี๋ยว นี่ครับ ตามนั้นเนาะ ส่วนคันนี้ก็จะเดิมๆครับสภาพเดิมเลยครับผมเดิมทุกอย่าง เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มารู้กันว่าจะเป็นรถคันไหนเนาะ คลิปนี้ ก็ลากันแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ